ปาเชื่อว่าหลายคนน่ะต้องการมีรายได้ Passive income มันเป็นรายได้ที่ว่า เฮ้ย ถ้าวันหนึ่งเนี่ย เราหยุดทำอะแต่รายได้อะมันไม่หยุดตาม และพี่ปาก็เป็นคนหนึ่งนะที่ต้องการรายได้ตัวเนี้ย แล้วก็มีหลายคนที่กำลังตามหาไอ้คำว่า passive income นี้อยู่ด้วย เพราะพี่ปาเชื่อว่าทุกคนต้องการความสบาย ตอนบั้นปลายของชีวิต แต่ทุกคนรู้ไหมยิ่งวิ่ง ยิ่งตาม ยิ่งหา มันยิ่งเหนื่อยอะมันไม่เจอ พี่ปาไม่ได้ปฏิเสธว่า passive income ไม่มีจริงนะ passive income มีอยู่จริง แต่คนที่จะเจอไม่ได้มีทุกคน สมมุติว่าคน100คนเนี่ย จะเจอ passive income เนี่ยเอาพี่ปาให้5คนที่จะเจอ และ 95 คนเนี่ยกำลังวิ่งตามหาคำถามคุณเจอหรือยังวันนี้ พี่ปาเป็นคนหนึ่งกล้ายอมรับเลยว่า ฉันอยู่ใน 95 ทำมาทุกอย่าง เรากลับมาพิจารณาตัวเองว่า เฮ้ย มันเกิดจากอะไรนะ เราไม่พยายามเหรอ เราไม่ขยันเหรอ เราไม่สู้เหรอ เราขี้เกียจเหรอ มันไม่ใช่ เราก็พยายาม แต่มันไม่เจอนะคะ สุดท้ายมันมาตกผลึกตรงไหนรู้ปะมันคือจิตใจเราล้วนๆเลย การที่เรากำลังตามหาสิ่งที่เราต้องการน่ะ คือเรากำลังไล่ล่ามันถูกปะเราไล่ล่าเนี่ย อารมณ์ของการไล่ล่าเนี่ย มันจะอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่า ร้อนรนกระวนกระวาย กลัว ถ้าเราไล่ล่า เราจะไม่ได้ ความสำเร็จในเรื่องของกฎแรงดึงดูดหรือเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ย เราจะได้เมื่อเราเบาสบาย ผ่อนคลายนะคะ และสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะเข้ามาหาเราเอง เราจะเป็นผู้ดึงดูด เราจะไม่ใช่เป็นผู้ไล่ล่า การไล่ล่า คือความเหนื่อย ใช่ไหม คือความเหนื่อย ความร้อนรน ความกลัว เป็นพลังงานที่เป็นคลื่นของความถี่ลบทั้งนั้นเลย และถ้าเกิดเรามีอารมณ์ความรู้สึกที่มีแต่คลื่นความถี่ลบ เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเราได้ยังไง